สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา mukbang ให้ทุกคนดูกับเมนูที่ชื่อว่า
Japaguri นะคะ
ใช่แล้วคิดว่าเป็นเมนูที่หลายๆคนอาจจะรู้จักเนาะมันก็คือ่
ใช มันคือการ
มาม่าผัดปะ
มันคือการผสมผสานมาม่าสองอย่างรวมกันก็คืออันที่เป็นทะเลกับอันที่เป็นจาจังงานนะคะเอามาผสมกันนั่นแหละ
แล้วก็มีสเต็กหมูใช่ไหม
ใช่ อันเนี้ยจริงๆแล้วถ้าตามในเรื่องที่มันดังมากๆก็คือปรสิตเนี่ยเขาจะใช้เนื้อฮันอู แต่ว่าบ้านเราเอาเนื้อเข้าไม่ได้ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนเป็นหมูแทนนะคะ
โอเคมาขอชิม ชิมชิมชิม มีความเส้นขาด
ก็คือแบบยังไม่ได้กินข้าวอ่ะมันก็จะหิวๆหน่อย มันเริ่มแห้ง
อืม
อร่อย
อร่อย อืม
อืม มันไม่เลี่ยนอ่ะ คือตามปกติจาจังมันจะเลี่ยนอ่ะแต่อันนี้คือแบบ อร่อย
อืมแล้ววันนี้เรามีกิมจิด้วยนะคะ
คือเอากิมจิมาคิดว่ามันจะเลี่ยนไง ก็เลยแบบ ตัดเลี่ยนแต่ว่านี้ก็คือแบบ ต้องเขา
กินกับกิมจิก็อร่อย
จริงเหรอ
อืม
ไม่ดีอ่ะ ต่อไปนี้ก็คือ กินอันนี้แล้วนะ แต่ไม่ได้อ่ะกินคนเดียวไม่ได้อ่ะ
อืม
มันเยอะอ่ะ อุ้ย ประทับใจ
อืม
อืม
อืมกินกับหมูก็อร่อย
มันเหลือ ทุกคน อร่อย
คือ จะบอกว่าหนังเรื่องเนี้ยก็ไม่ได้ดูด้วยนะ
อืม คือยังหาดูไม่ได้
อืม
แต่ว่า คือเห็นคนเกาหลีแบบชอบกินอันนี้ด้วย คือไปอ่านเจอมา บอกว่าเมนูเนี้ยจริงๆอ่ะมันมีตั้งแต่ก่อนเรื่องนี้แล้ว
อืม
แต่ว่ามันกลับมาดังอีกทีก็เพราะว่าเรื่องนี้
อืม
คืออร่อยเลย จริงจริง
เอออร่อยจริงอ่ะทำไมเราเพิ่งค้นพบนะ
ต้องไปลอง อืม แต่ว่าหมูเค็มไปอ่ะ
เหรอ
ไม่อะมาเค็มไป อร่อย
อืม
ถ้าใครแบบมีกิมจิแนะนำนะคะ ชู
กินกับกิมจิอร่อยมากเลยอะ
คือแบบ the best อะ การกินมาม่าจะไม่ธรรมดาอีกต่อไป เพราะว่า advance ขึ้นเรื่อยๆอะแต่ละเมนูอะ
เขาเรียกว่ามีประโยชน์
ครบห้าหมู่
ครบปะ อืม
ครบ นี่ไงผัก แฮปปี้
ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่แบบว่า สามารถทำได้ แบบ อยู่บ้านเบื่อๆช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ย เราทำนี้กินมันก็โอเคนะ
จริง คือบางคนอาจจะเบื่อแบบมาม่าธรรมดาอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกทางออกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เบื่อ มันดีจริงๆนะ มันเป็นรสชาติที่แบบแปลกใหม่อ่ะ และสองคนนี้ก็คือบุคคลที่เบื่อนะคะกับการอยู่บ้าน ทุกคนคือมายกินมาม่ามาอาทิตย์หนึ่งแล้วเว้ย เพราะว่าแบบขี้เกียจทำอาหารอะเราก็ทำมาม่าต้มมาม่ากินทุกวันก็คือเบื่อมากซึ่งปกติเป็นคนชอบกินมาม่ามากอะแต่ตอนนี้กินก็คือจนเบื่อแต่พอเจออันเนี้ย กินต่อได้อีกจ้า ใครเป็นคนคิดอะ ยอด
อืมอยากรู้ว่าใครเป็นคนแบบริเริ่ม
คุณเก่งมาก หมูอร่อย ครับใจ
เพราะว่าวันนี้หมักหมูเอง
อาจจะเค็มไปนิดนึงแต่ว่าอร่อยดี ว่าแบบพอดีเลยนะไม่เหนียวใช่ไหม
อืมมันแห้งมัน แต่ว่าก็โอเค
ทำไมชอบกินแห้งๆ คนอื่นเวลาเขาทำ mukbang กันเขาทำอะไรกันอะ
นั่นเดี๋ยว
คือถ้าอย่างแบบคนอื่นบางคนเขาทำแบบ ASMR ใช่ปะ มันก็จะมีเสียงกินตลอดเวลามันก็จะดูแบบไม่น่าเบื่อป่ะ อันเนี้ย
หรือว่าเราต้องเคี่ยวเสียงดังขึ้น
เพื่อ ทำ ASMR ดีไหมคะทุกคน ASMR ทุกคนใครมีไอเดียแบบอาหารเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ
อาหารที่กินกินอยู่บ้านนะ
แบบว่า อาหารเก๋ๆอ่ะ ก็คอมเมนต์มาได้นะ ตอนนี้เบื่อ
เพราะไม่รู้จะทำอะไรกินแล้วใช่ปะ
คือมันอยู่บ้านอ่ะ มันอยู่บ้านอ่ะทุกคน
อย่าปล่อยให้มันกินมาม่าต่อไป
ผมไม่อาจจะร่วงก่อนโคโรนาหมดก็ได้ ระหว่างไวรัสหายไปกับผมไม้ร่วงอะไรจะเกิดก่อนกันคะทุกคน <laughs> คือกินมาม่าทุกวันไม่ได้ปะ คือเราก็ต้องตื่นมาตอนเช้าใช่ป่ะเพราะเราเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยเราก็มีเรียนตอนเช้าเราก็ต้องตื่นมาเรียน
อืม
คือปกติถ้าอยู่บ้านนะเราก็จะตื่นสายแบบรวบ <laughs> รวบข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงเป็นอันเดียวกันคือเป็นบรันช์
อืม
แต่พอต้องมีเรียนเช้าเงี้ยเราก็ตื่นเช้าขึ้นเราก็จะหิวตอนกลางวันเราต้องกินมาม่ามันเบื่อทุกคน แล้วหัวเราก็จะหายไปผมเราก็จะร่วงเพราะเรากินผงชูรสมากเกินไป ถามว่ากินไหมกิน แล้วมันอาจจะเยอะกว่าของทุกคนเพราะว่า เราอะไม่ได้ใช้ Japaguri อะเราซื้อจาจังของอีกยี่ห้อหนึ่งมาแล้วซองมันเล็กกว่า
เราก็เลยใส่สองห่อ
เท่ากับอันนี้มีมาม่าทั้งหมด3ห่อทุกคน อิ่มแล้ว แต่เดี๋ยวเราก็หิวเองแหละเพราะฉะนั้น
อืม
กินไป น้องกลายเป็นน้องมอมแมมแล้ว เพราะว่า พาน้องไปด้วยทุกที่เลย ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามากินน้ำอะไร เรากินน้ำแอปเปิลนะทุกคน มองไม่เห็นหรอกเดี๋ยวหก
อืม
นึกถึงไงเนี่ย จำไม่ได้แล้วว่าใคร ไอดอลสักคนหนึ่งอะที่แบบ จะโชว์อาหารให้ดูอะ
แล้วให้มันหกลงไปหมดเลย
จอย เทอย่างเงี้ยให้ดูก็คือปลัด เราจะไม่เป็นคนแบบนั้นนะคะทุกคน เพราะเราเสียดายของกิน
อืมลองดูอีกชิ้นนึงนะ ที่เอาไปชิ้นใหญ่
ไม่ยังไม่หมดเลย
สาหร่ายนี่มันหั่นได้ปะ
ไม่น่าปะ มันกินได้เหรอ มันดูแข็งอะมันดูเป็นสาหร่ายที่ไว้ต้มน้ำซุปเฉย
มันก็ต้องกินได้เลย
ๆไม่ค่อยเห็นใครกินสาหร่ายอันใหญ่ๆอย่างนี้ มันจะมีสาหร่ายสองแบบใช่ป่ะทุกคน สาหร่ายแบบที่นิ่มๆกว่านี้ กับแบบเนี้ยที่แบบแข็งๆไว้ต้มน้ำซุปอะ
กินได้
ไม่กินอยู่
อ่ะแล้วก็
เอาไปอีกก็ได้
แล้วยูจะได้กินกับหมูไง
เหมือนแบบกินเกรงใจอะก็ไม่ให้ คือบ้านเราจะไม่มีชิ้นเกรงใจนะ มีแต่ชิ้นรังเกียจอะ
ไม่จะอิ่มแล้วไม่เอาแล้ว
ชิ้นแบบเอาไปไม่เอาแล้วเอาไปไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยมีแค่เนี้ย คือบ้านเราอะกินน้อย ส่วนมากก็จะเหลือนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้น คำว่าชิ้นเกรงใจไม่มีในบ้าน มีความเก็บเศษ
อืม
เกลี้ยง
โชว์ได้แล้ว
เพราะว่าหมดแล้ว ทำไมต้องบังหน้าน้องชิมด้วย อิ่ม นี่ก็อิ่ม โอ้ย
อร่อย
อยากกินอีก
อยากกินอีกแล้ว
ไม่ซื้อเพิ่มมา
กูด <coughs> จบแล้วกินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ทุกคนอิ่มหรือยังคะ
ทุกคนอาจจะหิวกว่าเดิม
เหมือนเราแบบว่ามานั่งกินข้าวแบบ
ไม่กินข้าวทุกคน
กับทุกคน คลิปหน้า นะคะ ถ้าอยากให้เราทำ mukbang อะไรหรือว่าอยากให้เรากินอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลย หรือว่าเราอยากให้เราทำอะไรอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้ มาคุยกันนะคะ ช่วงนี้เหงาเหงาว่างเนาะอยู่บ้านไม่มีอะไรทำ ก็นั่นแหละทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เหมือนเดิม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย